สวัสดีครับ เดี๋ยวมารายงานผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนนี้ครับ เมื่อคืนนี้มีเตะอยู่หนึ่งคู่นะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เวสต์แฮมยูไนเต็ด ออกไปชนะ คือไปเยือนลูตันทาวน์ชนะไป 2-1 นะครับ เป็นคู่แรกของเมื่อคืนของอาทิตย์นี้ครับผม แล้ววันนี้จะมีอีก 6 คู่ 6 คู่เนี่ย ก็ มาดูคู่ที่น่าสนใจก็คือ แมนซีก็น่าจะไปถล่ม ฟูแล่มเชลซีก็น่าจะไปสูสีกับฟอเรสต์ผมนี่ในความคิดส่วนตัวของผมนะครับ แล้วก็ น่าสนใจก็คือไบรตันกับนิวคาสเซิลนะครับผมให้ไบรตันชนะ <coughs> ขออภัยครับ ชนะนิวคาสเซิล นี่คือวันนี้นะครับนี่คือวันนี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาว่าต่อส่วนตารางณขณะนี้นะครับก็เวสต์แฮมจะนำอยู่ที่1เตะมากกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา1นัดก็ชนะ3เสมอ1เป็น10คะแนนนะครับนำโด่งอยู่ไม่โด่งหรอกฮะได้10แต้ม ตามด้วยแมนซี <coughs> คาดว่าจะแซงคืนหรือมั้งแมนซีนี่ แพ้บ้างก็ได้นะครับแมนซี <laughs> พูดไปนะครับ <laughs> เพื่อความบันเทิง ตามด้วยสเปอร์ลิเวอร์พูลอาร์เซนอล7แต้มไบรตันแอตตัน6แต้มรวมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด6แต้มนะครับ ก็ เดี๋ยวให้รับชมกันคืนนี้นะครับ ชมด้วยความสนุกสนาน ครับ ส่วนวันพรุ่งนี้เดี๋ยวมาว่ากันต่อนะครับเดี๋ยว 5 ทุ่มผมก็จะอัปเดตให้แล้วก็ลงไว้ในช่องอย่างเงี้ยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ